เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่น CI สิบเก้า นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นปืนตัวเลือกที่ทุกคนอยากใช้นะครับ ต้องการใช้นะ ปืนนี้ก็เป็นปืนดีนะครับ ยิงเล่นง่าย ปืนดีเล่นง่ายฮะ แล้วก็แรงด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ของแต่งเดี๋ยวผมให้ท้ายคลิปนะ ใช้นะ มันเป็นเยอะจังเนี่ย แต่มันจะลั่นช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบปืนลั่นไวก็ปืนนี้ก็ไม่แนะนำนะฮะ อาจจะใช้เป็นปืนอื่นนะครับ โอ้โห ทั้งแฟลชทั้งอะไรครับเนี่ย เยอะเกิน เดี๋ยวผมต้องหามุมเล่นก่อน
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
มุมนี้ไม่ได้เพราะมันมีตัวสไนเล่นข้างบน โอ้ยยิงไม่โดน เอ้า ตายแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมมันถอยหลังมาเนี่ย หนีไปไหน ส่วนตัวละครนี่ก็เลือกตามที่เราชอบนะ เราถนัดตัวไหนนะ ถนัดตัวไหนก็เล่นตัวนั้นไปเลยนะครับ เฮ้ยผมโดนไล่เหรอ ไอ้ยา อ้าวพวกพวกเดียวกันเหรอหรือว่าคนละพวก
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโววัน กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
ฟื้นกันมาฟื้นกันมาฟื้นกันมา
เราได้ยึดเป้าหมายบราโววัน
เฮ้ย ตกใจหมดอุ้ย โอ้โห ไอ้หนุ่ม โผล่มาซะตกใจเลย ระวังนะ เยอะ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  อ๋อ ทำไมผมไม่ลากนิ้วไปอ่ะ <laughs> ว่าแต่หันจอหันจนสุดแล้วเนี่ย เอ้าเกิดไม่ทันไปเล่นข้างหน้าเดี๋ยว เปลี่ยนจุดบ้าง
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
ว่าละขวา เห็นข้างหน้าก่อนก็เลยยิงข้างหน้า ขวามา เพราะมันมันติดสโมกไง
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โหมันนอนอีกตัวนึง
ของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย
ก็คิดว่าเหลือตัวเดียวนะเมื่อกี้ นอนมันนอน แตกสโมกบัง ขึ้นไป
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
มาแล้วครับ
กองกำลังของเราพร้อมแล้ว เดินหน้าบุก
ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
อะไร ขึ้นมาทำไม อืม นิดเดียว
กำลังพลของเรา
มาแล้ว อุ้ย
เป้าหมายบราโวทู
โห โดนตรงนี้ ลูดทีหายเลย
ยึดเป้าหมายบราโววัน
กำลังได้จุดยิง
รับทราบ
ฟรีๆเลยเมื่อกี้
กำลังมา
ตรงนี้ก็ได้ครับ <laughs> ชุบดิ ชุบดิ
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโวทู
Smoke barrage ready.
เก็บปืนหน่อย
ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายบราโววัน เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู กำลังพลของเรากำลังเข้าไปที่เป้าหมายบราโววัน
โอ้ย โดนตรงนี้ยิง เอ้า บีหนึ่งโดน เคลียร์ บีหนึ่ง
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
รถถังว่ะ เฮ้ยกระสุนหมด
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโววัน เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน คุณได้ยึดเป้าหมายบราโว
โอ้โห เยอะเกิน ไปไปหนึ่งหมดเลย
เรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโว
เอาดิ อุ๊ย ทางไหนไม่รู้ ตายไป แตกแตก
ในการยึดเป้าหมาย
ยึดไป
บราโวทู
เอ้าไม่มีกับไม่มีรั้วอ้อ
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
รั้วหาย เอ้า ยังไม่ ยังไม่ระเบิดอีกเหรอ รถถัง เรายึดได้ละ
ให้ได้อย่าให้ศัตรูได้มันไป
อะไรครับเนี่ย
หาที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
Hang in there! I'm
ปืนขึ้นมา เพิ่งนอน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน
นี่แน่
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีทู
ใจเย็น
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีวัน ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
เพื่อนผมไปไหนหมด เสียงอะไรปึงปังปึงปังปึงปัง
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
อะไรครับเนี่ย
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
เอา มาแล้ว หมดยัง
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
เอ้า
เข้าแล้ว
<laughs> โผล่มายิงเฉยเลย ไอ้เพื่อน ซีหนึ่งโดนแล้ว
ศัตรูไม่มีทางหนีแล้วบุกเข้าไป
เอ้า เอ้า อะไรครับเนี่ย นอนเฉย คนตายยากตายเย็นจริงๆนะ
Strategic beacon ready to deploy.
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน รับทราบ
ตายยังอ่ะ
ปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
ไปไหน โอ้โห เยอะจัด เอ้ย เดี๋ยวหาจุดก่อน ผมว่าผมลงนิวเคลียร์ได้ละ แต่ว่าต้องหาจุดก่อน ตรงไหนคนมันชุมๆมา
เขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
ใครซื้ออะไรมาเนี่ย เออ
เป้าหมายใกล้สำเร็จแล้ว ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
Artillery barrage ready.
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
ชนะมั่งไม่ทันได้ใช้แล้ว อ๋อ โดนมันยิงตาย เฮ้ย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  ซี ทู
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ ชนะเป็นของเราแล้ว
ใช้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ว่ะ
ยิง guided missile แล้ว
โอ๊ย แล้วเมื่อไหร่ นิวเคลียร์ผมจะลงเนี่ย เออ กว่าจะลง
Artillery barrage ready. Strategic beacon ready to deploy.
เราได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
แตก
รับทราบ Artillery barrage
เติมศูนย์ก่อน โอ้โห ไม่ล้มซะด้วย เฮ้ย วันโดน <laughs> สลับกันไปสลับกันมา
พลิกเกมสุดท้ายให้ได้ ชนะเป็นของเราแล้ว
วันโดนเพื่อนวันโดน ทูโดน
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
Artillery barrage ready.
วันทูที
ปล่อยปาเกติบีเข้าแล้ว เป้าหมายทั้งหมดถูกยึดแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อย
ยอดเยี่ยมมากโอเปอเรเตอร์
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี ไอ สิบเก้า นะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับผม ส่วนของแต่งก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ลองจัดแต่งดูนะครับ การจูนนะครับก็แบบนี้เลยที่ผมจูนใช้นะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ลองปรับปรับจูนเอานะ เอาให้เข้ามือเราที่สุดนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม